ก่อนจะมานี่ยาย ที่ฝันนะ
ฝันว่า
ฝันว่าให้มาแก้บน ให้มาไหว้ซะที่บนเอาไว้
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วหวยพี่ก็ไม่ได้ขึ้นนะ
อืม
ที่ถูก ขายใบอ่ะ
ครับ
เป็นคู่อ่ะ ฝันเห็นป้าแตนกับลุงพลด้วย
ครับ
ก็เลยคิดว่ามาดีกว่า ติดครั้งท่านไม่ไหว
<laughs>
น่ารักจัง ดูตั้งแต่เขาปั้นน่ะ ติดตามหมดเลยแต่ว่าไม่ได้ออกหน้าแต่กดให้
ครับ ครับผม
แล้วเสื้อเขียวนี่ใครอ่ะ
แอดมินเตอร์กับบาวนุ
อ๋อบอนุเหรอ ทุกคนเลยน่ารัก ป้านี่สวัสดีค่ะ คุณ กรุงเทพ
กรุงเทพตกไหมแม่
ไม่รู้สิคงจะไม่ตกมั้งเพราะคุณยายอยู่แถว
ตกไหม ออกมาตั้งแต่วันไหนครับ
ออกมาตั้งตีสี่
ตีสี่
ออกมาตั้งแต่ ตี 5แต่บ้านคุณยายอยู่สุขุมวิท
อืม อ๋อ
เอ็มโพเทีย
อ๋อ ครับผม
รู้จักป่ะ เดี๋ยวไปก่อนลุงพลทีได้ไหม ตอนเอาปู่มาน้ำตาไหลปอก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 
<laughs>
เป็นเผาเต่าเลย
ครับ
นุ่นอยู่ตลอดเลยขอให้ร่ำรวยร่ำรวยมาขอก่อนเลย
ครับ
ถ้าถ่ายเร็วฝน
ครับ
น่ารักจังเลย
ครับผมครับ ครับ
มาแก้บนพอดีของลุงพลกับป้าแตน
ครับเนี่ยครับเอารูปมากลางหน่อย
เอาล่มไปเพิ่นแน่
เดี๋ยวหกนะครับ
นี่ร่มมาถือมาแล้ว
ไม่สบายคุณแม่ไม่สบายขอบคุณ
โย
ไม่เป็นไร
ครับขอบคุณครับ
โอ้
สวัสดีครับ
คุณชิดปากแปร
ครับผมมีแต่คนดังอ่ะเรื่องเนี้ย
นี่ไงจำได้หมดเลยหนูนี่ตกออกสวัสดีค่ะ
<laughs>
แม่เบ้นแม่นี่
เอาล่มไป FC เพิ่นแน่เพิ่นอยู่ศาลาเพิ่นได้
นี่ค่ะ คุณชิด พูดเก่ง คุณชิดปากเก่ง เก่ง
คุณแม่ล่มอยู่ศาลาคุณแม่
โอ้ทำไมขยัน ไง กะว่าจะมาแต่วันแล้วอ่ะเดี๋ยวจะมาอีกรอบนึงพอดี
ครับผม
บนเอาไว้นะแล้วถูกหวยก็มาทวงปู่บอกให้มา
<laughs>
มาแล้วก็บอกเห็นลุงพลกับป้าแตนด้วย
ครับ
ถูกคู่หนึ่งอ่ะสี่คู่แต่ป้าแตนตัวหน้า
โอ้ครับผม
วันเกิดคุณลุงวันไหนเนี่ย
17ครับ
เดี๋ยวจะมาอีกรอบ
ครับ
27
17ครับ17
17
ครับ
17 เดือนนี้
เดือนนี้ใช่ไหม
ใกล้ๆนี่นะครับ
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวมาอีก
ครับ
ก็เป็นลูกค้าของคุณนี่
ยินดีต้อนรับครับ ครับ
สั่งกาแฟก็สั่ง ไปยืนตาแฉะ
กาแฟเพื่อสุขภาพครับ
ป้าแตนอยู่ไหนฮะป้าแตน
ป้าแตนออกไปจ่ายค่าไฟครับ
อ๋อ
รู้กลับมายัง
วันนี้ขยันมากเลยอ่ะคุณลุงนั้นเดี๋ยวเราก่อนรู้สึกเกียรติเจอกันนะ
ครับคุณแม่ครับเดินทางปลอดภัยครับ
ผมเดินทางปลอดภัยครับ
เช่นกันขอให้รวยเฮงทุกคนเลย
ขอบคุณครับ เช่นกันครับ
ก็
ครับ
ค่ะ
อย่าลืมไปใส่หัวใจให้ผมด้วยนะครับ
นี่ลุงพลอยู่นี่ เห็นเปล่า สนใจอ่ะ100 เดียวค่ะ ปลาอะไรคะ
ปลากระบอกปลาน้ำจิ้ม
กระบอกขาว อ๋อ ไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันเกิดลุงพลมาใหม่
ครับ
วันที่ 17 อ๋อ
แม่แม่แม่ใครมาใครมาใครมา
โอ้ดีใจมากเลยได้
โอ้คุณนาที อุ้ยตายแล้วน้ำหนักลงไปไหนอ่ะ
<laughs>
กินโค้กมากก็แบบเนี้ย
เลิกกินแล้วแม่
รู้ทุกอย่าง
เลิกกินแล้วแม่ เลิกกินโค้กแล้ว
เขาจริงแล้วลูกสาวไปไหนอ่ะ
ครับ อะไรนะครับ
น้องอ่ะ
น้องอยู่บ้านครับแม่
อุ้ยร้อนแล้ว
นี่แล้วสิ
นะคะ
แม่มาจากไหนครับนี่
กรุงเทพ
ปลามา
เด็กเทพเด็กเทพแม่เป็นเด็กเทพ
โอ้สุขุมวิทอ่ะ
อ้าวอยู่สุขุมวิทเจอครับแม่
เด็กสุขุมวิท
ที่ลงที่ลูกไปพ่อเสร็จโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
จะมีตะเวช
นิติเวชครับ
ใช่จริง
ดีถนนใหญ่เลยครับอ๋อ
แม่รับขนมจีนแห้งด้วยไหมคะของเสีย
ขนมจีนนะคะ
ขนมจีนแห้งของแห้ง
ตีมา
เอาไหม
ฝนตกมาก็ยังมาแม่น้ำมันจะสุขุมวิทเลย
อย่างละ 500
มาโดยตรงนี่ตายนี่อยากกอดจังเลยอ่ะ
นี่แม่ได้ออกช่องแล้วนี่
สวัสดีค่ะเดี๋ยวลูกสาวเห็นเนี่ย
อย่างละ 500 นะคะแม่
เดี๋ยวลูกสาวเห็นนะสินะ ขอบคุณแม่มากๆนะครับที่ติดตามนะครับ
ค่ะติดตามเดี๋ยวจะมางานลุงพลที่17
โอ้ยมาแม่มามีหมอลำซิ่งแม่
มาเถอะรู้แล้ว
มี
จริงเหรอ
หมอลำซิ่ง
นี่ไม่น่าเชื่อเลยนะ
ครับแม่
ว่าลุงพล จะมีบุญขนาดนี้ที่แคบๆอ่ะ
นะ
แล้วปู่ตัดเป็นสี่ท่อนอ่ะ
อืม
น้ำตาไหล โอ้
น้ำตาไหลแม่นะ
ใช่ใช่
ปลื้มไหมแม่นะไม่คิดว่า
โอ้
จะสวยขนาดนี้นะ
ไม่คิดเลยไม่คิดเลยคุณก็โอเคนะ
ครับ ขอบคุณครับแม่
อยู่ด้วยกันอยู่ไปไหน
ไม่ไปไหนครับแม่ไม่ทิ้งลุงไปไหนหรอกครับ
ใช่ใช่
ก็อยู่กับลุงกับป้าไปเรื่อยๆครับแม่ครับ
นี่ติดต่อกับเสือช่วงมาจะมาช่วงนี้เพราะว่า เห็นสร้างเสร็จแล้ว
ครับ
ครับ
เมื่อก่อนสร้างไม่เสร็จไม่กล้า
ไปหาลุงยัง
กอดลุงแล้ว
กอดแล้ว
โอ้อดภาพนั้นเลย
กอดลุงแล้ว
อดภาพนั้นเลย ก่อนลุงแล้วนี่โหแม่ได้ตามมาไกลมากเลยแม่ได้ไปไหนต่อ
กรุงเทพจะไปนอนพรุ่งนี้จะไปเที่ยวพระธาตุพนม
น้ำนมอ๋อ
จะไปนอนที่นี่คืนนี้ที่อะไรน่ารักอะไรอ่ะรีสอร์ทอ่ะ
เสียเนาะ
สุดที่รัก
สุดที่รักรีสอร์ท
จะข้ามไป หลวงปู่ฮูลือ
อ๋อที่เดียวกับผมเลยคือที่รักเคยไปนอนที่ลุงไปนอนไง
อ๋อบึงของหลง อ่าอ่าอ่า
ดีไหม
เออดีครับ
อ่า
ดีเห
ดีสะอาด
ที่
รอ
ดีครับสะอาดดีที่เดียวกัน
เดียวกัน <laughs>
ที่ลุงเคยกับป้าเคยไปนอนที่นั่นตอนที่เดินแสวงบุญกันมาไง
ครับครับ
ที่เราไปนอนกันนะ
พวกมานี่ศรัทธานั่นเลย
ครับ
ดูด้วยกันดูจริงๆถ้าใครไม่
ครับ
จริงใจนะ
อยู่ไม่ได้ครับ
อยู่ไม่ได้
ปู่ไม่เอาครับปู่เอาออก
ปู่ไม่เอานี่ปู่บอกมาแก้บนถ้ามาบนเอาไว้
แม่เดินรอบท้องปู่ยัง
ยังเดี๋ยวจะบุมันเมาที่17วันเกิดลุงพล
อ๋อเดี๋ยวแม่ผมเจอคนแม่มานะ วันที่7มีโรงทานด้วยมีอะไรด้วยแม่สนุกสนานกันมีกิจกรรมเล่นกัน
ใช่ใช่
แม่ก็มานั่งชมได้
สวยจริงๆนะสวยสวยมาก
สวยแม่นะ
สวย ยอดเลยอ่ะ
เนาะ
ไม่น่าเชื่อเลยท่านมองแล้วน้ำตาจะไหล
ครับแม่ ไม่
ไม่น่าเชื่อว่า
เพิ่นจะมา
ท่านจะสมบูรณ์แบบ
ครับ
เคยเห็น ตัดเหล็กกัน
เนาะ
ไม่น่าเชื่อว่าสมบูรณ์แบบ
แล้วเพิ่นจะมาอยู่ตรงนี้ได้โดยสมบูรณ์นะแม่นะโอ้ลำบากมากว่ะขนย้ายกันมาแม่แต่อุปสรรคนั้นเราก็ผ่านมาได้
ยังไม่ไปแก้บนในพศเดี๋ยว27ไปแก้บนในพศไปยกฟ้าเนาะ
ครับ ใช่ครับฝนหน้าฝนเนี่ยอยู่เข้า มาไม่อะไรเพราะว่า
ใจ
ย้ายมาแม่ดูติดตามตอนนี้ตัดเหล็กขึ้นมั้ยแม่ดูไหม
แม่ ดูตัดเหล็กต้องกี่วันแล้วก็ตอนขนมา ติดเสาไฟไหมติดอะไรไหมตรงช่วงสะพานลอยอ่ะ
ครับ
นะต้องเคลียร์
ต้องเคลียร์ตลอดเลยพี่ชายก็คอยเคลียร์สายไฟ
ใครไม่นับถือไม่รู้แต่สำหรับจิตใจแม่นี่ เอายืนเพื่อท่าน
ครับ แม่บนท่านไว้เนาะร้องไห้เลย แล้วก็แม่ก็ได้มาเจอแม่มาครั้งแรกไม่รู้ว่าไงครับ
มาที่นี่ครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะ
ติดตามอยู่
บุญสัมพันธ์นะถ้าไม่บุญสัมพันธ์ก็คงจะไม่ได้มาเจอกัน ปู่ก็ดึงมาครับดึงแม่มาได้ดึง
ตอน ที่แบกท่านเป็น 4-5 ข้อเนี่ยอะไรเจ็บไหม เจ็บไหมพ่อ
ก็ทนมานะ ก็เนี่ยทนมา แล้วก็คุณแม่ก็ดีใจนะได้มาถึงน้ำตา
เจอคุณนาทีด้วย
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ลูกใหญ่มากมีแต่ลูกเป็นโลอ่ะ
ผมอยู่กอกเดี๋ยวผมกลับแล้วเนี่ยกลับแล้วเพราะว่า
<laughs> มีแต่ลูกใหญ่ๆ
ธุรกิจบริษัทที่นู่นเนี่ยครับ
แม่ก็สั่งซื้อเหมือนกันแต่ว่า ซื้อเสื้อมันก็สีหมด
ครับ
ซื้อมาแล้วก็แจกกาแฟไม่แจกเขา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ต้องย้ายที่นู่นที่นี่นานๆจะมาครั้งมีงานอยู่
สวัสดีครับ